จำกันได้หรือเปล่าครับว่าเหรียญ crypto แต่ละเหรียญที่เราซื้อนั้นมีต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ เราซื้อไปวันที่เท่าไหร่บ้าง และแต่ละรอบเราซื้อทั้งหมดกี่เหรียญ ณ วันนี้เรากำไรหรือว่าขาดทุนอยู่ ถ้าหากว่ามีปัญหาแบบเดียวกับผมนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำแอปตัวหนึ่งที่จะมาช่วยจัดการปัญหานี้ให้เรา ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ หลังจากที่ผมเทรด crypto มาเป็นเวลาระยะหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เวลาเช้ามืดผมก็จะตื่นมาแล้วก็คอยเช็คราคาเหรียญอยู่บ่อยๆนะครับว่าตัวไหนราคามันขึ้นตัวไหนราคามันลงนะฮะ ตัวไหนลงแล้วก็จะพยายามช้อนใช่ไหมครับ ตัวไหนมันขึ้นที่ราคาสูงมากๆ เราก็ดูว่าเราจะ take profit มันได้แล้วหรือยังใช่ไหมครับ ทีนี้จังหวะเวลาที่เราช้อนซื้อบ่อยๆเนี่ยครับหรือว่าเรา take profit ไปเนี่ย ผมก็จะเริ่มลืมฮะ บางตัวเนี่ยลงแล้วเราก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหม เวลาที่ซื้อจำนวนเงินก็ไม่เท่ากัน ไอ้จำนวนเหรียญก็ไม่เท่ากัน <laughs> ฉะนั้นผมก็จะเริ่มจำไม่ได้ครับว่าจริงๆแล้วไอ้เหรียญตัวนี้ผมซื้อมาที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถจะเวทมันได้ด้วย คือหลายๆคนอาจจะทำการบันทึกการซื้อขาย crypto นะครับไว้ในไฟล์ Excel หรือว่า Google Sheet แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าหากว่าผมจะต้องเข้าไปเช็คในไฟล์ Excel บ่อยๆ หรือ Google Sheet บ่อยๆ มันต้อง นั่งคอย Copy สูตรจาก field หนึ่งไป field หนึ่งเนี่ยมันจะไม่สะดวกสำหรับผมเท่าไหร่นะครับผมอยากจะหยิบมือถือมาแล้วก็ดูเลยว่าเอ้ยตัวนี้ราคาเหรียญนี้มันเท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยที่สามารถรู้ได้ด้วยว่า ราคาทั้งหมดนะครับของเหรียญที่ผมซื้อไปเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับ เฉลี่ยออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่นะฮะ ฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำนะครับแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า CoinStats นะครับที่จะสามารถบันทึกนะฮะการซื้อขาย crypto ของเราแล้วก็สามารถสรุปมาได้ด้วยว่า ราคาที่เราซื้อไปในแต่ละรอบนั้นนะฮะมีต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ แถมยังสรุปมาได้ด้วยว่าเฮ้ยเรา take profit ไป หรือว่าเราขายหมูไปหรือเปล่านะฮะเอาละเดี๋ยวมาดูที่หน้าตัวแอปกันนะครับ อันนี้คือตัวหน้าตาไอคอนของ CoinStats นะครับ Crypto Tracker นะฮะในตัว App Store นะครับ ตัวนี้เราสามารถลงได้ทั้ง iPad iPhone นะครับ แล้วก็เขามีตัว Android version ด้วยนะฮะ เราอาจจะสามารถใช้งานตัวแอปเขานะครับในแบบเวอร์ชันเว็บไซต์ก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยบันทึกง่ายดีนะฮะ ง่ายยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของแอปเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือหน้าจอการเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็กดปุ่ม Get Start ไป ผมจะเริ่มตั้งแต่สมัครให้ทุกคนดูเลยนะครับ เนื่องจากว่าส่วนมากแล้วนะครับ คนไทยก็จะใช้แพลตฟอร์มตัว Bitkub นะครับ เราอาจจะต้อง manual นะครับ คือกรอกเข้าไปทีละตัวเวลาที่เราทำการซื้อขาย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ยากอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครใช้ Binance นะฮะ ก็จะสามารถคลิกที่ Binance นะครับ แล้วก็เชื่อมตัว API ของเขาเข้าด้วยกันได้เลย เอาละผมจะทำการ skip ไปก่อนนะครับ เขาก็บอกว่าจะให้เขาอนุญาตทำการแจ้งเตือนไหม ส่วนมากผมจะเข้ามาดูเอง ผมก็จะไม่สนเรื่องการแจ้งเตือน ผมจะ Don't allow ไปแบบนี้ ทีนี้นะถ้าหากว่าเราต้องการจะใช้ตัว CoinStats ในหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับ ผมแนะนำให้ไปคลิกที่ตรง More ก่อน จากนั้นก็ไปที่ในส่วนของ Create Account Login นะครับ ให้เราทำการสมัครสมาชิกตัวนี้ไว้นะครับ เวลาที่เราไปล็อกอินยังอุปกรณ์อื่น ๆ นะฮะ มันก็จะสามารถเอาข้อมูลที่เราได้ลงไว้ในเครื่องนี้นะครับ ไปแสดงในเครื่องอื่น ๆ ได้บนหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้นะฮะ เหมือนกับมี ตัว cloud ตัวหนึ่งที่คอย sync ข้อมูลซึ่งกันและกันเอาไว้นะครับ เราก็จะสะดวกในการ ดูตัว CoinStats จากอุปกรณ์อื่นไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวที่เราทำการลงทะเบียนเสมอไปนะครับ ทีนี้นะฮะที่หน้าจอแรกอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอของการแสดงมูลค่าของเหรียญแต่ละเหรียญนะฮะว่าตอนนี้เหรียญแต่ละเหรียญนะครับมีค่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ หน้าตาคล้ายๆกับตัว TradingView แหละนะครับ ในส่วนที่เราจะใช้งานตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนของ Portfolio นะฮะไอคอนอันที่ 2 ด้านล่างนี้นะครับ ปึ๊บ จะเห็นว่าตอนนี้เขาจะให้เราเลือกนะครับว่า เราจะใช้ wallet ตัวไหนนะครับในการบันทึกแล้วก็ดูต้นทุนของตัว crypto ของเรา ผมจะทำการ add manually เพื่อที่จะทำการ add ตัว Bitkub ของผมเข้าไปนะครับอ่ะ add manually นะฮะ พอ add manually นะครับ เราก็ไปทำการเลือกตัวเหรียญที่เราต้องการจะทำการ add เข้าไป ผมจะทำการ add ตัว JFIN แล้วกันนะครับ เหรียญไทยจะได้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยรองรับเหรียญไทยหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมมี JFIN Coin นะครับ เราก็ทำการ add ตัว JFIN Coin เข้าไป อยากจะ search หาเหรียญไหนนะครับ ก็พิมพ์ที่ช่อง search ด้านบนนะฮะ เราสามารถ add ได้กระทั่งค่าเงินนะ ใครเล่น Forex ก็ใช้ตัวค่าเงินได้นะครับ ผมก็ ทำการ หากี่ JFIN อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการแตะไป นะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้า buy sell holding แบบนี้นะครับ เราทำการซื้อก็กด buy ไป เราทำการขายก็กด sell ไป ถ้าหากว่าจำไม่ได้ว่าเราซื้อขายอะไรไปเมื่อไหร่ไม่เคยมีสถิติมาก่อน แต่ว่าเราถือเอาไว้ก็เลือกที่ holding เอาไว้นะครับ เอาละผมจะทำการ เพิ่มสถิติของจริงเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะไปดูใน Bitkub ก่อนนะครับ ตอนนี้ใน wallet ของ Bitkub นะครับ ผมก็จะแสดงอยู่ว่าผมได้ทำการซื้อ JFIN ไปกี่บาทนะครับ แล้วก็ขายไปที่กี่บาทนะฮะ ผมก็จะทำการกรอกไปตามนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมซื้อไปก็คือ 997.5 บาท เนื่องจากว่า Bitkub เนี่ยเขาจะทำการหักค่าธรรมเนียมก่อนที่จะซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการกรอกตัวจำนวนเงินที่ผม เสียไปตรงนี้ไปเลยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะได้มูลค่าจริงๆของจำนวนเหรียญที่ผมทำการซื้อไปณวันนั้นนะครับอ่ะไปทำการกรอกนะครับ กลับไปที่ CoinStats ผมซื้อ Total JFIN ไปที่ 66.63326653 นะครับ ผมก็จะทำการกรอกไป คิดว่าผมจำได้ไหม จำไม่ได้หรอก 66.6332 นะครับ ปึ๊บ 66.6332 เห็นไหมจำไม่ได้ กลับไปดูหน่อย332 แล้วก็ 6653 นะครับ 332 แล้วก็ 6653 นี่คือจำนวนเหรียญ JFIN ที่ผมซื้อไปนะครับ วันที่นะฮะ กลับไปดู วันที่ผมซื้อไปวันที่ 3 เดือน 11 นะครับ9โมง4นาทีอ่ะ3เดือน 11 9โมง4นาที วันที่ 3 นะครับ เดือน 11 นะฮะ 9:04 นาทีแบบนี้นะ ใครก็น่าจะเห็นเวลาที่นาฬิกาผมแล้วนะครับ ว่าตอนนี้คือเวลาเช้ามืดเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเวลาที่ผมตื่นมาเช็คราคา แต่ว่ารู้สึกว่า เฮ้ย คลิปนี้มันน่าจะมีประโยชน์แบบสำหรับคนที่ เป็นแบบผมนี่แหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ price นะครับ เขาจะโชว์ราคา แต่ว่ามันเป็นราคาจาก global นะครับ ณ วันนั้นว่าถ้าหากว่าเราซื้อจะมีต้นทุนที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้มันเป็นค่าเงิน USD ใช่ไหม เราใช้ค่าเงินไทย ที่มุมขวาบนนะครับ จะมีค่าเงินอยู่ตอนนี้เป็น USD ให้เราจิ้มไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ไปเลือกเป็น THB อยู่ไหน อยู่นี่นะฮะ THB กลับไป ปึ๊บ แตะเขา 2-3 ทีนะครับ จนกระทั่งค่าเงิน THB ปรากฏขึ้นมานะฮะ เอาละ JFIN นะครับ ผมซื้อไปในราคา วันที่ 13 นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ วันที่ 3 เดือน 11 นะครับ ปึ๊บ ต้นทุนอยู่ที่ 14.93 14.97 บาทนะครับ ผมก็จะกรอกไป 14.97 นะ 14 อ๋อ ลบก่อน 14.97 นะครับ ฉะนั้นนี่คือต้นทุนของ JFIN ผมที่ซื้อณวันนั้นนะฮะ Select Portfolio ผมจะทำการสร้างพอร์ตขึ้นมา โดยพอร์ตนี้จะชื่อว่า Bitkub นะครับ Bitkub จะได้จำว่าพอร์ตนี้นะครับ ผมเก็บ crypto อะไรเอาไว้บ้างนะฮะ และหากว่ามีหลายๆพอร์ต มีหลายๆโบรกเกอร์นะครับ ก็ทำการ add ตัวพอร์ตเข้าไป แต่ว่าตัว CoinStats นะครับเวอร์ชันฟรีเนี่ย เราจะสามารถ add โบรกเกอร์ได้จำกัดนะครับ อย่างตอนนี้ผมมีทั้งหมดประมาณ 5 โบรกนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มมากกว่านี้ก็จะต้องเสียเงินและ ส่วนมาก 5 โบรกก็น่าจะพอนะฮะสำหรับทุกคนนะครับ โอเค ผมก็จะกด add เข้าไปนะครับ ปั๊บ จากนั้นเมื่อเราทำการกรอกทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม add ปึ๊บ พอ add เข้าไปแล้วนะฮะ ตัวมูลค่า Portfolio Bitkub ของเราก็จะปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังแสดงนะครับว่าเนี่ยนะเราซื้อ JFIN ไป 66.63 ตอนนี้เป็นมูลค่าเท่าไหร่นี่ฮะ 8,851 บาทเลยนะ ได้ all time PL เนี่ยคือ 787% ไหนมาดูสิ ฟืบ เห็นไหมฮะ เขาก็จะแสดงค่าไว้ว่าเนี่ยตอนนี้ต้นทุนเรานะ 14.97 บาท เนี่ยเราซื้อไว้ 997.5 บาทนะ ตอนนี้เป็นมูลค่า 8,851 บาท ได้กำไรมาแล้วถึง 7,854% แต่นะผมได้มีการขายออกไป ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ผมขายไป 39 JFIN นะฮะ ในราคา 25.9 บาทนะ ฉะนั้นผมจะทำการกรอกตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ พอเราต้องการจะกรอกนะครับ ก็กดที่ปุ่ม add transaction นะฮะ ตรงนี้เราก็เลือกเหรียญเดิมเข้าไปนะครับ JFIN นะฮะ แล้วก็กดที่ปุ่ม add transaction ผมก็ทำการเลือกเหมือนเดิมนะครับว่าผมขายเท่าไปทั้งหมดกี่ JFIN นะครับ คือผมขายไปทั้งหมด 39 JFIN นะที่ราคา 25.9 บาทนะครับ 39 JFIN นะครับ ที่ราคา 25.9 บาทนะครับ 25.9 บาท ได้อย่างนี้ ในวันที่ 5 เดือน 11 นะครับ ผมซื้อไว้ 2 วันแล้วผมก็ขายฮะไปครึ่งหนึ่ง 5 เดือน 11 5 เดือน 11 กี่โมง บ่ายโมง 9 นาทีนะครับ 5 เดือน 11 บ่ายโมง 9 นาที 9 นาที อย่างนี้ done แล้วก็เลือก portfolio ที่เราต้องการจะบันทึกนะครับกรอกราคาใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง buy ใช่ไหม ให้เรามาเปลี่ยนเป็นช่อง sell แทนนะฮะ เราจะทำการขาย 39 JFIN นะครับ เมื่อวันที่ 5 คือเราขายไปแล้ว <laughs> คือถ้าหากว่าเพิ่งขายก็กรอกเป็นวันนี้นะครับ ที่ราคา 25.9 บาท บน portfolio Bitkub นะครับ ทำการขายนะ กดปุ่ม add เข้าไป ปึ๊บ จากนั้นนะครับ เขาก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะฮะ ว่าเราได้ทำการซื้อไปที่ 66.63 นะครับ จากนั้นขายไปที่ 39 JFIN นะ มันมีความแสบของแอปนี้อยู่เรื่องนึงนะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาแสดงให้เห็นว่าเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนเนี้ย ผมได้ทำการซื้อนะฮะ ผมจะได้ Profit Loss ทั้งหมด 787% นะครับ แต่หลังจากที่ผมขายไปนะที่ 25.9 บาท ซึ่งมันได้ 100% ไปแล้วถูกไหม ผมถอนมาแล้ว 1,000 บาทถูกไหมครับ Profit ของผมณวันนี้นะฮะ คือลบไป 413% ทำไมรู้ไหม คือไม่ต้องตกใจนะครับ เขาบอกว่าถ้าหากว่าผมทำการโฮเอาไว้ไม่ขายนะครับ มูลค่าที่ผมจะได้เพิ่มนะฮะ กำไรที่ผมจะได้เพิ่มจากการที่ผมถือไอ้ตัว 39 JFIN ที่ผมขายไปในวันนั้นเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนเนี้ยเท่ากับว่าถ้าผมถือเอาไว้ไม่ขาย ผมจะได้กำไรมากกว่าตอนนั้น 413% แม่งชอบโชว์ไว้แบบเจ็บช้ำน้ำใจไง <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น all time PL ของผมก็เลยเหลือแค่ 369% เท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นถ้าหากว่ามีการซื้อขายอะไรบ่อยๆเงี้ย เราก็เลยจะรู้ว่า เฮ้ย โอเค โอเค เราซื้อไปเท่านี้นะฮะ เราขายไปเท่านี้ ถ้าโฮไว้ได้เท่าไหร่ หรือว่าถ้าหากว่าเราขายไปก่อนที่มันจะดอยนะฮะ เราก็จะดีใจนะครับว่า เฮ้ย โชคดีจังเราขายไปนะฮะ ไม่ได้มีอาการดอยเกิดขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวลองแอดเหรียญเข้าไปอีกสักเหรียญหนึ่งนะฮะ เอาเหรียญไทยเหมือนกัน กลับไปที่หน้า Bitkub หน่อย เอาเหรียญซิกแล้วกันนะครับ ซิกเนี่ยผมทำการซื้อครั้งเดียวแล้วก็ถอนไป2รอบแล้วนะครับ ผมจะทำการแอดเหรียญซิกตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมซื้อเมื่อวันที่ 26 เดือน 7 นะฮะ 415.8329 อ่ะ เดี๋ยวทำการ add นะครับ add transaction นะครับ แล้วก็เลือกที่เหรียญ SIG นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน้า SIG Network นะครับ เมื่อเลือกขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ทำการใส่เข้าไปว่าเราซื้อมาทั้งหมดกี่ SIG นะครับ ปึ๊บ กลับไปดู 415.8329 แล้วก็ 1645 นะครับ เมื่อวันที่เท่าไหร่ จำทีละท่อนทีละท่อน 26 เดือน 11 นะครับ 5 ทุ่ม 35 นาทีนะ 26 เดือน 11 26 เดือน 11 นะครับ 5 ทุ่ม 35 นาที มันก็จะแสดงราคาณตอนนั้นมา ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับของเรานะครับ เราก็ไปทำการใส่ราคาแบบแมนนวลที่ 2.39.88 ก็จะเห็นว่าใน Bitkub นั้นทำไมราคาต้นทุนมันสูงกว่า Global ก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค ก็จากนั้นเมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Add เข้าไปตัวเหรียญ SIG นะครับ ก็จะเข้ามาในพอร์ตของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าถ้าผมทำการโฮไว้ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมจะได้ all time PL อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะ ซื้อที่ราคา 2.4 นะครับ ในจำนวน 415.83 SIG ดูสิถูกต้องไหมโอเค ถูกต้องนะครับ ผมได้ดำเนินการขายนะครับ วันที่ 28 เดือน 11 ไปนะครับ ตอน 7 โมงเช้านะฮะ ในมูลค่า 200 SIG ที่ 5 บาท โอเค 200 SIG ที่ 5 บาทนะครับปึ๊บ add transaction นะฮะ ผมขายไปทั้งหมด 200 SIG นะครับ ในราคา 5 บาทนะฮะ กด add เข้าไปนะครับ เมื่อกี้นี้ผมทำอะไรผิดไปครับทุกคน ผมกดเลือกซื้อเข้าไปใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรถ้าเราทำผิดนะครับ กดปุ่ม edit นะฮะ แล้วไปเลือกที่ sell แทนนะฮะ จาก buy เป็น sell นะครับ แล้วกดอัปเดตปึ๊บ ดูสิ มันเปลี่ยนไหม นี่นะฮะ ก็บอกมาแล้วนะครับ เนี่ย คุณขายไปที่ 5 บาทนะ คุณเนี่ยขายหมูนะฮะ เสียกำไรที่น่าจะได้ในตอนนี้ไปถึง 96.38% แสบไหม เดี๋ยวผมจะลองกรอกอะไรที่ดอยบ้างดีกว่านะฮะ เดี๋ยวลองแอบดอยดูว่ามันจะโชว์ยังไงนะครับ ทีนี้ผมขายไปทั้งหมดเนี่ย 2 รอบ ไปดูสิ ฟึบ รอบที่2ผมขายไป 140 ซิกที่ราคา 8 บาทนะครับ 8.011 อ่ะ 8.011 นะ วันที่ 30 เดือน 11 3 ทุ่ม 21 นาที 8.011 บาทนะครับ กดปุ่ม add เข้าไป โอเค add เข้าไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เขาก็จะโชว์นะครับเนี่ย อันที่ 2 ที่ผมขายไปที่ราคาสูงขึ้นนะครับ ที่ 8 บาทเนี่ย เขาบอกว่าผมสูญเสียโอกาสที่จะได้กำไรไป 22% คือขายหมูไป 22% นะครับ แต่ว่าทั้งหมด all time PL ของผมนะฮะ ก็ยังได้อยู่ที่ 187% นะครับ เขาก็จะแสดงให้เห็นแหละว่า คือให้เราเจ็บหน่อยว่า เฮ้ย you ขายหมูไปหรือเปล่าวะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าหากว่าผมขายเหรียญซิกไปยกพอร์ตนะครับ ผมก็จะสูญเสียโอกาสที่จะได้กำไรนะครับ ในส่วนนี้ไปจำนวนเท่านี้นะฮะ เมื่อกลับไปที่หน้าตัว portfolio ของเรานะครับ เขาก็จะทำการสรุปนะฮะ ตัว all time profit loss ของเรานะครับว่า เนี่ย ในพอร์ตนี้นะครับ เราได้กำไรอยู่เท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ผมจะมาลองในกรณีที่ผมขายก่อนที่จะขึ้นดอยบ้างนะฮะ โอเค ลองดูนะครับ ฟืบ เอาเหรียญอะไรดีที่น่าจะ ADA นะฮะ เราจะซื้อ ADA กันนะครับ <laughs> นี่นะฮะ ที่ต่างว่าผมซื้อ ADA นะครับ ไป 100 ADA เมื่อต้นเดือนแล้วกัน ราคามันสูงอยู่ จำได้ เทค เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ตอนนั้น ADA ราคาอยู่ 65.5 บาทที่ต่างนะฮะ อันนี้ไม่ได้เอาพอร์ตจริงมาใส่นะครับ ผมก็ทำการ add เข้าไปนะครับ ปึ๊บ จากนั้นเราจะมาทำการขาย ADA นะครับ ที่ต่างว่าเราทำการ cut loss add transaction นะฮะ แล้วก็ขาย total ADA 100 นะครับ 100 sell all นะครับ 100 นะฮะ แล้วก็เลือกวันที่ขายเป็นวันที่เท่าไหร่ดี ผมพยายามจะเลือกวันที่มันเห็นข้อแตกต่างกันหน่อย 58 อย่างนี้แล้วกันกลางๆนะครับ เพราะว่าณวันนี้ ADA มันอยู่ประมาณ 50 บาทนะครับ ผมก็ทำการ add เข้าไปนะครับ ขายทิ้งหมดเลย รู้สึกเฮ้ยมันไม่ดีละ เรา cut loss นะครับ ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่า เนี่ย เมื่อเราขายไปณวันนั้นนะครับ หากว่าเรายังถืออยู่จนถึงตอนนี้ เราจะมี loss นะครับ หรือว่าสูญเสียตัวมูลค่าต้นทุนของเราเนี่ยไปถึง 21.37% ขาดทุนไป 21.37% นะครับ อย่างนี้เป็นไงฮะ ฉะนั้นก็แปลว่าเราจะไม่ได้ขาดทุนนะฮะมากกว่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเราไปขายตอน 50 เราอาจจะขาดทุนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เขาจะบอกนะฮะว่าเนี่ยการที่ผมขายไปที่ 58.87 บาทเนี่ยนะฮะ มันมี profit อยู่ 12.45% ซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะบอกว่าถ้าหากว่าผมทำการขายในวันนี้ ผมจะขาดทุนมากกว่าการขายไปในวันนั้น 12.45% ณ วันนั้นผมจะมีการขาดทุนน้อยกว่าที่ผมจะมา cut loss ในวันนี้นะครับ 12.45% ถ้าหากว่าเราขายไปก่อน เขาจะโชว์ว่าคุณสูญเสียโอกาสนะ ถ้าหากว่าเราขายไปทีหลังก่อนที่มันจะดอย มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราสามารถรักษาต้นทุนเราไว้ได้มากกว่าการ cut loss ก่อนที่มันจะดอยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อไปดูหน้าผลรวมนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ว่าเนี่ยตอนนี้นะครับ มูลค่าของพอร์ตเราเป็นเท่าไหร่ มูลค่าของเหรียญอะไรเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะก็จะทำให้เราได้จำได้ว่าโอเคณวันนั้นเราซื้ออะไรไปเท่าไหร่ แล้วก็มีการคำนวณตัว profit loss ของเราให้เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ทุกคนได้ดูไปนะครับคือการ add ตัว Bitkub นะครับเข้าไปในตัว CoinStats ของเราแบบ manual นะครับ เดี๋ยวตอนหน้าวิธีการผูกตัว Account Binance นะครับเข้ากับตัว CoinStats บ้าง ซึ่งวิธีการผูก Binance เข้ากับ CoinStats นี้นะฮะจะช่วยให้เราสามารถอัปเดตนะครับการซื้อขายเหรียญของเราได้แบบกึ่งกึ่ง real time นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกรอกเอง จะสะดวกกว่าการ add แบบ manual แบบนี้บ้างนะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับการที่เราสามารถ add ตัวพอร์ตของเรานะครับแล้วก็ทำการบันทึกการซื้อขายของเราแบบนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราได้สะดวกสบายนะครับในการจำต้นทุนแล้วก็ กำไรขาดทุนของเราได้มากไปเยอะแล้วนะฮะโอเคฮะคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ